ทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตย มื้อนี้บ่าวเตยพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเมนูต้มขาหมูเฮ็ดตุงเนาะแบบเมนูอาหารลื้อ ต้มเนาะประมาณชั่วโมงนึงแล้วเรามาเบิ่งมัน จักหน่อยเรามาเบิ่งเนาะว่าเราต้มไปชั่วโมงนึงแล้วหน้าตามันจะเป็นแนวใด จากเราต้มขางัวมาชั่วโมงนึงแล้วมันเริ่ม เปื่อยแล้วแล้วก็เรามาซอยก่อนตอนนี้เรามาซอยกันก่อนซอยขางัวเป็นตอนน้อยๆก่อน แล้วก็เราซอยแล้วแล้วเราจะไปต้มอีกเทื่อนึง แล้วเราจะไปปรุง ไปปรุงมันว่ามันเกลือแป้งนัวหยังใส่ ว่ามันบ่พอหยัง แล้วเราจะใส่ไป อืม อันนี้เนาะขางัวของเรามาต้มมาเกือบสองชั่วโมง เราก็เอามาใส่จานไว้ แล้วเราก็เอาผักหอมโรยโรยหน้ามันแต่งหน้ามัน เพิ่มสีสันมันงามๆไว้ ใส่เข้าไปเนาะ แล้วมื้ออื่น มื้ออื่นเช้าเรามาเบิ่งกันเลยว่ามันสิสีด่างหรือบ่ เอา มื้ออื่นเรารอท่ามื้ออื่นเลยว่ามันสิได้ผลหรือบ่เอาเนาะ ครับทักทายสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวเตยเนาะ มื้อนี้บ่าวเตยพาพี่พาน้องมากินตุง นี่อันมื้อวานเฮาเฮ็ดนี่นี่ กาบหมดแล้ว คันไทยก็เป็นเนื้อด่างนะ ด่างๆไว้ล่ะมา เอฟ ซี ลุยนำบ่าวเตย <laughs> โอ้บ่าวเตยปาดก่อน อืม ว้าวตุงโอ้ยอืม อืม อืม เนื้อตุง กันกาไปเลยนี่ <laughs> อืม อืม เปิด พอยามมันดูน้ำมาแล้วเราจะเฮ็ดตุงกิน อืม ตุงนึกว่าเนื้อด่างตุงขางัว อ๋อ อืม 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 ว้าว นี่ขางัว นี่เป็นดีขนาด ขาหมูหรือว่าขางัว อืม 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 สุดยอด อืม อืม เปลี่ยนมา หัวผักเปิก อืม อืม อืมคำใหญ่ๆละ อืม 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 เอาอย่าลืมนะทุกคนเนาะที่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืม กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อว่าบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ อืม อืม ขางู <laughs> ช่วงเช้าจะได้ยินเสียงรบกวนอ่ะ อืม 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 <laughs> อืม ความแซ่บ เปลี่ยนส้มมาละ อืม โอ้เป็นงุนๆไว้นะ อืม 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 จะเป็นเอ็นงัวเนาะ อืม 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 เอาละ เอฟ ซี ทุกคน สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ถ้าหากว่าผู้ใดมักก็อย่าลืม กดติดตามช่องบ่าวเตยนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย